สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยูฮู วันนี้ป้าและพี่ออนพักที่นี่นะคะ โรงแรม City am Bahnhof อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟกรุงเบิร์นค่ะ
มีระเบียงด้วย มีสาวงามริมระเบียง กายพร้อมใจพร้อม <laughs> ไหนเธอบอกว่าเธอใส่ไว้ในกระเป๋านั้นแล้วไง มีอ่างอาบน้ำด้วย ยี่
เพราะอาหารเช้าสำคัญต่อสุขภาพได้เวลาเติมพลังแล้วค่ะเพื่อนๆ Let's go
วันนี้เราเหมาชั้น
เอาใส่กระเป๋าก่อนไหม
เอาเลย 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 เอาเลยอ๋อ ไม่ ไม่ได้ห้ามนะ สนับสนุน
โอ้ยครัวซองก็น่ากินจัง
แต่อันนี้ดูสิ เธอมีอะไรบ้าง นี่เธอมีชีส
ใช่
ตะกร้าไข่ โอ้ ขโมยได้อีก <laughs>
ไปหมดไปหมด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู